สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ท่านใดที่เกิดในลัคนาธนูท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะเจ้าราศีธนูทุกท่านคะในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุญวาสนาของท่านจะเป็นยังไงบ้างทำอะไรจะราบรื่นดีหรือไม่ติดขัดมีปัญหาหรือเปล่า ในช่วงเดือนนี้มีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักและการทำบุญให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าค่ะก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ชาวราศีธนูในช่วงเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ท่านนั้นจะโชคดีตรงที่ว่าท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือค่ะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านหรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงานนะคะครูบาอาจารย์หัวหน้างานอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดีมากนะคะเหนือสิ่งอื่นใดเป็นเดือนที่ท่านนั้น จะอยู่นิ่งๆนะคะเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะรักความสงบ ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงกับใครการทำงานนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำงาน ไม่เอื่อยๆเฉยๆเหมือนที่ผ่านมานะคะถ้าท่านได้รับมอบหมายให้ทำงานใดก็ตามท่านจะเต็มที่กับงานนั้นๆท่านใดที่ทำงานประจำรับราชการท่านจะมีความรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านมีความสุขกับการทำงานนะคะเพราะหนึ่งงานของท่านลื่นไหลมากขึ้นนะคะและที่สำคัญท่านได้ทำงานที่อยากทำถึงแม้ว่างานนั้นจะเป็นงานที่ยากแต่ท่านก็เต็มใจที่จะทำมันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะท้าทายความสามารถนี่คือสิ่งที่ชาวราศีธนูชอบนะคะชาวราศีธนูจะเป็นคนที่ชอบงานอะไรที่ท้าทายความสามารถชอบใช้ความสามารถของท่านในการทำงานนะคะจะไม่มีคำว่า ขี้เกียจเหนื่อยท้อแท้ในเดือนสิงหาคมนี้มีแต่คำว่าฉันจะต้องทำฉันจะต้องสำเร็จมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยค่ะ มีการเดินทางบ่อยติดต่อผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะและที่สำคัญท่านจะโดดเด่นในด้านการทำงานมากๆเป็นผู้ที่ค่อนข้างที่จะทำงานรวดเร็วและมักจะผลงานออกมาดีส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาท่านจะได้รับผิดชอบงานที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะจะได้เป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่จะได้เดินทางหรือว่าทำงานแทนผู้หลักผู้ใหญ่อาจหรืออาจจะได้ทำงานแทนใครบางคนนะคะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นเดือนที่ท่านจะต้องหาทาง จัดโปรโมชั่นบ่อยๆหาวิธีจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะโปรโมชั่นนี้สามวันโปรโมชั่นต่อไปโปรโมชั่นนี้นะคะคือทำยังไงก็ได้ที่ลูกค้าจะสนใจสินค้าของท่านเพราะเดือนนี้นะคะท่านใดที่ค้าขายทำงานเกี่ยวกับการเดินทางขนส่งโลจิสติกทำงานบริการนะคะ รับส่งคือพูดได้ง่ายเรื่องราวเหล่านี้จะทำให้ท่านนั้นมีงานเข้ามาเพิ่มเหนื่อยขึ้นแต่รายรับจะเข้ามามากกว่าปกติบางงานรายรับของท่านนี้จะเป็นกอบเป็นกำนะคะใช้คำนี้ได้เลยนะ ฉะนั้นท่านใดที่มีอาชีพเหล่านี้ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดการเดินทางลุยให้เต็มที่มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นแน่นอนแต่จะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองโดยภาพรวมการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะการงานลื่นไหลมากขึ้นมีคนคอยช่วยเหลือวาจาค่อนข้างที่จะใช้คำว่า วาจาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะ โดดเด่นท่านเป็นคนที่มักจะอย่างรู้อะไรได้ล่วงหน้าถ้ามีอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านท่านสามารถรู้เท่าทัน ทุกครั้งไปมันเหมือนกับว่าจะมีคือท่านเป็นคนที่ลางสังหรณ์แม่นนะคะมักจะคาดการอะไรได้ถูกต้องและแม่นยำนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังนะคะเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านโดดเด่นทุกด้านใช้คำนี้ได้เลยนะ การเงินก็ดีขึ้นการงานก็เด่นนะคะ แก้ไขกับปัญหาก็เก่ง ให้ท่านระวังคนแทงข้างหลังระวังคน ใส่ร้ายใส่ความการทำงานจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าไว้ใจใครมากระวังศัตรูในที่ทำงานหรือสายงานที่ท่านทำนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องระวังนะคะอย่าประมาทศัตรูและจะทำอะไรอย่าได้ประมาทให้รอบคอบทุกเรื่องต่อมาด้านการเงินของท่านเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินของท่านยังคงเข้ามาดีนะคะมีเงินให้ใช้จ่ายคล่องมือเลยทีเดียวท่านใดที่การเงินเป็นเงินหมุนท่านจะหมุนเงินได้คล่องมีเงินหมุนเวียนในธุรกิจร้านค้าคล่องขึ้นถ้าค้าขาย ซื้อมาขายไป เซลล์ในหน้าต่างๆรายรับเข้ามาดีนะคะท่านจะมีข่าวดีค้าขายมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่และจะได้ออเดอร์รายใหญ่ด้วยซึ่งเป็นออเดอร์ที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เป็นออเดอร์ที่มาแบบเหนือความคาดหมายท่านมีดวงได้เงินพิเศษนะคะมีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหามีดวงได้เงินจากการเดินทางและการใช้คำพูดค่ะเหมาะแก่การยื่นเอกสารสำคัญทุกรูปแบบเหมาะแก่การร่างหนังสือเอกสารสัญญาต่างๆเหมาะแก่การแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานและเรื่องเงินเพราะเรื่องราวเหล่านี้นะคะท่านจะแก้ไขได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นช่วงเดือนที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรแต่อย่าเชื่อใจคนมากระมัดระวังการช่วยเหลือผู้อื่นทุกรูปแบบนะคะท่านจะต้อง มีวิจารณญาณในการช่วยเหลือคนอื่นอย่าช่วยเพราะสงสารแต่จงช่วยด้วยเหตุด้วยผล ต่อมาให้ระมัดระวังการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน อย่าหูเบาเชื่อคนง่ายนะคะ อย่าไปเชื่อถ้ามีใครก็ตามมารับปากว่าวันนี้คืนวันนั้นคืนไม่ได้คำนี้เขาไม่คืนแน่นอน ถ้าเขาได้ถ้าท่านให้เงินเขาไป ก็เท่ากับว่าท่านได้ให้เงินเขาไปเลยนะคะ โอกาสที่ท่านจะได้เงินคืนมีน้อยมาก ทวงปากเปียกปากแฉะยังไม่ได้ บางทีการที่ท่านไปทวงเหมือนท่านไปขอเงินเขาฉะนั้นให้ระวังการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน ห้ามเซ็นค้ำประกันใดๆให้กับใครโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้น ต่อมานะคะ อย่าออกหน้าออกตาแทนใครเรื่องเงินเงินทองทอง มันจะทำให้ท่านต้องมานั่งแบกรับภาระในภายภาคหน้า ให้ท่านระวังเรื่องราวเหล่านี้ให้มากๆนะคะ ค่าใช้จ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางนะ หมดเงินไปกับยานพาหนะ และจะมีเหตุการณ์ให้ต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้านและรถ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนรอบข้างบางคนจะเพิ่มสูงขึ้น อาจจะ เป็นเพราะว่ามีรายจ่ายปุบปับฉับพลัน หรือท่านซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคนรอบข้าง ตัวท่านเองถ้าตั้งใจที่จะซื้ออะไรจะได้ซื้อนะคะ โดยภาพรวมแล้วค่อนข้างที่จะโดดเด่น มีโชคลาภด้านการเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้หาโอกาส ทำบุญเสริมดวงบ่อยๆนะคะ เดือนนี้เป็นคนที่ทำบุญขึ้น ถ้ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดี เป็นช่วงเดือนที่ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ เป็นเดือนที่ดีนะคะ ชาวราศีธนู อยากได้อะไรมักจะประสบความสำเร็จ มักจะสมปรารถนา โชคลาภจะมาในรูปแบบของการงานการเงินและการลงมือทำนะคะ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เสี่ยงได้แต่อย่าเสี่ยงเยอะ เพราะดูๆแล้วการเงินที่ท่านจะได้จะมาจากงาน จะมาจากความสามารถของท่านนะคะ หรือไม่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ในวันที่ท่านมีปัญหาจะมีคนช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ความรักสำหรับคนโสดเดือนนี้ท่านจะอ่าโดยเฉพาะคนที่มีคนคุยนะ เดือนนี้ท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าอึมครึมกับคนที่ท่านกำลังคุยอยู่ มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่าง เขาทำให้ท่านต้องสงสัยหรือไม่มีความชัดเจน ท่านอาจจะหยุด เพื่อคิดทบทวนว่าท่านนั้นจะคบกับคนคนนี้ต่อไปหรือจะยุติเพียงแค่นี้สำหรับท่านใดที่โสดสนิทท่านก็จะมีความรู้สึกว่ารักไม่ยุ่งไม่เอาอีกต่อไป เพราะท่านเพิ่งผ่านการอกหักมา ใหม่ๆหมาดๆหรือไม่ก็อาจจะเป็น ยังไม่ลืมรักครั้งเก่าคือพูดได้ง่ายยังไม่เปิดใจนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนที่คู่ครองคนรักนะคะ จะคอยช่วยเหลือท่านดีฉะนั้นถ้าท่านติดขัดมีปัญหาให้ท่านลองเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักนะคะ บางเรื่องเขาสามารถช่วยท่านได้นะ ต่อมาสุขภาพให้ท่านระมัดระวังนิดนึงก็คือว่าท่านเป็นคนที่คิดมากนะคะ คิดเยอะคิดมากให้ระวังอาการที่เกี่ยวกับ ระบบประสาท เช่นปวดหัว นะปวดมักจะปวดหัวบ่อยปวดแบบไม่มีเหตุผล หรือความเครียดสะสมนอนไม่ค่อยหลับหลับระวังไมเกรนกำเริบระวังความดันกำเริบนะคะ ระมัดระวังโรคประจำตัวเก่าๆที่ท่านเคยเป็นแต่ว่าไม่ได้เป็นมานานจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านการทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับยารักษาโรค บริจาคยารักษาโรค บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรืออาจจะเป็นการบริจาคโลหิตก็ได้นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ